โอ้ยมีเด็กอยากดูของขวัญ พ่อของใครเหรอ
ของหนูไง
ของหนูจูกับหนูหนาวใช่ไหมหนาว
ใช่
มีของหนาวไหมพ่อ
ของนาว
อันเดียวกัน
ของนาวกับของ
อยากแกะกล่องของจูคนเดียวพ่อ
คนเดียวนั่นล่ะโอ้ย
โอ้ของหนาวกับของจูโอ้ย บอกว่าของหนาวดูพี่จู
โอ้
ของพี่หนาวกับของพี่จู
ของพี่หนาวกับของพี่จูนั่นล่ะ
ไหนดูก่อนให้แม่ดูก่อน จากแม่อะไรเอ่ยนู่นดูค่ะแม่ดู
เวลานี่
แกะกล่องลุ้นกล่องนะคะ ช่วยกันแกะกล่อง
เอากล้องไป
โอ้โห
อุ้ยอะไรเนี่ย
ไหนอันนี้อะไรน่ะ
ว้าว
ไหนวะดูสิ
เราจะลุ้นกันเลยนะครับโอ้ลูกอม เราจะลุ้น
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเอาออกไปเลย
กันเลยครับ แต่แทงแต่แทงหมายเลขมาจะหมายเลข1หรือหมายเลข5ครับ หรือหมายเลข2 1 2
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
มาแกะของขวัญกันเลย
สวัสดีค่ะพบกับ
ช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
ช่องน้องจูเนียร์ family นะคะ ไหนว่าจ่ามาโชว์หน่อย นี
โอ้ย่
เด็กๆเขาดีใจ
นั่ง
พ่
ครับ
อของใครเหรอ
แกะดีๆนั่งลงแกะดีๆเร็ว
ไปละ โอ้ยมีเด็กอยากรู้อยากเห็น
นั่งลงแกะดี
พ่อของใครเหรอ
ของหนูไง
ของหนูจูกับหนูหนาวใช่ไหมหนาว
ใช่
มีของหนาวไหมพ่อ
ของนาว
อันเดียวกัน
กับของจูในนี้เอง
โอ้ของหนาวกับของจูโอ้ย บอกว่าของหนาวดูพี่จู
โอ้
ของพี่หนาวกับของพี่จู
ของพี่หนาวกับของพี่จูนั่นล่ะ
ไหนดูก่อนให้แม่ดูก่อน จากแม่อะไรเอ่ย จาก
แม่
แม่กิ๊กไหนพ่อจ๋าโชว์หน่อย โอ้ยมีอะไรบ้างนะอ่ะนั่งดู นั่งดูดีๆนั่งดูดีๆ
นี่ดูนะนี่ฮะ
โอ้ยมีเด็กอยากดูของขวัญ อันดับแรกก็ต้อง
โอ้ย
ขอบคุณแม่กิ๊กก่อนนะคะ ผู้ส่ง อะไรมาก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันกับน้องจู น้องจู น้องจูนั่งดีๆลูก
หน่วยไปเอาบักซีดานี่ล่างแข็งเอาไปเอา
ดูพี่หนาว พี่หนาวก็ลุ้น จูก็นอนแกะไปเลยสิคะ
เอามายังหน่วย
นั่งดีๆลูก
เอามาสัก3-4 หน่วย
ขี้เกียจขนาดนั้นเลยนะคะแม่ดู จู โอ้โห อยากแกะกล่องของจูคนเดียวพ่อ
คนเดียวนั่นล่ะโอ้ย
โอ้ยของพี่หนาวด้วยพ่อ
พี่หนาวน้ำแน่นั่นล่ะ
ของพี่หนาวคนเดียวกับของพี่จู โอ้
โอ้ยแพมเพิร์ด โอ้ยแพมเพิร์ดเลย
ไหนมีอะไรบ้าง
พี่จูเนี่ยชอบไอ้ยอดที่นอน
<laughs> จูขี้เกียจ ถ้าจูขี้เกียจแกะจูก็ ให้พ่อแกะลูกดู ไหนมีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห พ่อจ๋า
เดี๋ยวกันลูกเดี๋ยวกัน
พี่จูขี้เกียจเกินไปละ ไหนของพี่หนาวมีอะไรบ้างพ่อ ไหนอันดับแรกมีอะไรนี่อะไร
อันนี้ขนมครับ
โอ้โห อันนี้ขนม อร่อยจากญี่ปุ่นเลยหรือว่าเป็นของพี่บ๊อบเนี่ย
เอาตรงไหนอ่ะ
ของพี่บ๊อบแน่เลย พี่หนาวป้อนพี่หนาวด้วยดูพี่หนาวก็ลุ้น ของหนาวด้วยนะพ่อ พี่จูชอบนอนกินเลยพ่อดูสิ
โอ้
อ้วนแล้วยังไม่พออีกยังนอนกินอีกดู พี่หนาว ดูหน้าพี่หนาว
เอาตั้งใจแก
ให้พ่อจ๋าแกะ โอ้สงสัยเป็นของพี่บ๊อบหรือเปล่าเนี่ย
นั่งลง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 
พากันแกะของพี่บ๊อบหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวให้พี่ควานแกะ
เสียบ
โอ้โห ดูนั่ง
ช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลตด้วยหมู
นู่น
ช็อกโกแลตด้วย
นู่นดูค่ะแม่แม่ดู
เดี๋ยวนี่
แกะกล่องลุ้นกล่องนะคะเดี๋ยวท่านนุ้ย
เฮ้ย
ดู ช่วยกันแกะกล่อง
เอา
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ไหนอันนี้อะไรน่ะไหนดูก่อนพ่อเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน้ไหนดูก่อน
อันนี
ให้แม่ดูด้วย ไหนเอามาดิ โอ้มีซองลับด้วย
ควันบ๊อบครับมีซองรับด้วย
มีซองลับด้วยนะไหนเขียนว่าอะไรเอ่ย
เดี๋ยว ปาก
พี่บ๊อบนิดหน่อยนะครับแม่กิ๊กไปไทยปีที่แล้วเงินเหลือไทยมาให้พี่บ๊อบกินนมนะโอ้โห
เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะเปิด เปิดก่อน
อันนี้ของพี่บ๊อบไหน
เอานี่เอานี่ก่อน
มีอีกหนึ่งซอง
เอานี่
อันนี้อะเก็บอันนี้ไว้ก่อน มีอีกซองหนึ่งของใครเนี่ย
วัน
พี่ควาน
โอ้
โอ้โหดูหน้าพี่ควานดูหน้าพี่ควานยิ้มหวานเลย พี่ควาน โอ้โห
โห
แม่กิ๊กบอกว่า สำหรับเบื้องหลังน้องช้างไม่มากมายอะไรค่ะของอร่อยๆกินด้วยนะขอบคุณพี่ควานทุกๆคนค่ะจากแม่กิ๊กโอ้โหน่ารักมากเลย มีซองจดหมายลับด้วยนะคะแม่เดี๋ยวต้องมารุ้นกันแต่ตอนนี้คือ เฮ้ยของแม่จ๋าล่ะของแม่จ๋ามีขนมไหมอ่ะ
เพิ่ม
เอาไว้ให้พี่บ๊อบด้วยหน่อย
เพิ่ม คนไรเพิ่ม
พี่บ๊อบไม่ได้มาแกะด้วยดู
ปั้นเอามีดตัดไม่
แกะของพี่บ๊อบหรือเปล่าเราเนี่ยแกะของพี่บ๊อบหรือเปล่า
ได้แกเอามีด
มีลูกสาวคนเดียวก็ลูกสาวขี้เกียจค่ะแม่ดู
อีก ปะเลยนะ
เก็บแล้วเก็บใส่กล่องลูกนะ มีลูกสาวคนเดียวก็ลูกสาวนอนกินดูสิ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
พี่หนาวขอบคุณแม่แล้วยัง
ผมครับก่อนเร็วผมสูง
ขอบคุณครับ
ผมครับก่อน
นี่ดู โอ้ย ขนาดนั้นเลยนะคะแม่ลุ้นทุกกล่องจริงๆอันไหนมีอะไรบ้างเหลือให้พี่บ๊อบบ้าง
นั่งนี่นั่ง
พี่บ๊อบเดี๋ยวพี่บ๊อบจะงอนพี่บ๊อบไม่ได้แกะด้วยนี่
ดูที่ไหนเลย
แอบแกะของใครเนี่ย สรุปของพี่บ๊อบของน้องจู ของน้องหนาว แล้วก็ต้องขอบคุณแม่กิ๊กด้วยนะคะนี่
กินยางแซ่บ
กล่องซองนี้น่าสนใจมากๆเลย แต่ไม่บอก <laughs> เอาไว้ลุ้น ไหนพ่อจ๋าของพ่อจ๋าอันนั้นซองพี่บ๊อบ
เดี๋ยวเปิดของพี่บ๊อบก่อน
ไหนแอบดูก่อน เอาไว้ให้พี่บ๊อบ
ฮะ
โอ้
เอ้ยเบิดแล้วคุณ
อร่อยไหมลูก
พอหมด
อร่อยค่ะ
นั่งลงไปนั่งลงนั่งลง
ไหนใครจะเอาซอง
นั่งลงนั่งลง
นี่ อันนี้แกะเลยนี่อันนั้นของพี่บ๊อบอันนี้แกะให้พี่ขวัญ เอาซองนั้นมา แม่ยึดซองนี้อันนี้ของพี่บ๊อบ ไหนอันนี้พ่อจ๋าโชว์หน่อยหันมานี่เลย
หน่อยแกให้น้องไว้นี่แกต้นหนาวเร็ว
แล้วเอากระดาษใส่กล้องไว้เนี่ย
นั่งลงไปนั่งลงไป
ลงจะลงไป
หนูยับมา
สิดดาวเร็วสิดดาวพี่เอส
เดี๋ยวปลาแล้วบอก เออ
เอาใส่กล้องไว้ขยะนะเอาออกก่อน ไหนดูซิ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ไหนพ่อจ๋าพอแล้วลูก
ครับ ว้าว
<laughs> ต้นหนาวก็อยากดูด้วย
ว้าว
ไหนวะดูสิ
เราจะลุ้นกันเลยนะครับ
โอ้ย เดี๋ยว
เราจะลุ้น
พอแล้วพอแล้วเอาออกไปเลย
ก่อน
เราจะลุ้นกันเลยครับ แต่แทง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 หมายเลขมันจะหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขห้าครับ
โอ้ยพี่หนาว
หรือหมายเลขสองหนึ่งสองโอ้โห โอ้โหของพี่ควานนะครับอันนี้ ของพี่ควาน
ของแซ่บ
1,000 คะแนน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่กิ๊กด้วย ขอบคุณแม่กิ๊กค่ะหนูขอบคุณแม่ก่อนลูก
เอาขอบคุณค่ะเร็วหนูเร็ว
อ่ะนั่งลงขอบคุณจ้าสวยๆ
พูดทองเนี่ยมันกินกันไปหน่อย
นั่งลงขอบคุณจ้าสวยๆก่อนลูก กราบขอบพระคุณแม่กิ๊กด้วยนะคะน่ารักมากๆเลย
ลง โย ไปอยู่นี่
ไปวุ่นไปวุ่น
นี่
มันยกอะไรแบบนี้ป่ะ
อร่อยเลย
หาฟอร์ม
ไปหาพ่อไป เดี๋ยว
มาเนี่ยมา
ว้าว
เอาดิให้มันกินนะให้มันกินก่อน น้าอยู่นอกเด้อ
กินนมนะคะแม่กินนมคนละเต้ากันเลย โอ้ยคุณยายอะไรอีกเนี่ย ดูค่ะแม่ดู ดูสิ คนละข้างไปเลย หมูจูข้างหนึ่งต้นหนาวข้างหนึ่งดู
แสดงว่านุ่ม แม่ไม่นี่
ขอบคุณแม่กิ๊กแล้วยัง วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่กิ๊กมากๆนะคะสำหรับขนมอร่อยอร่อยแล้วก็คะแนน
ไม่เอาอยากกินช็อกโกแลตทอง
เบื้องหลังพี่ๆควานด้วย ขอให้แม่กิ๊กและครอบครัว อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ บุญบารมีน้องช้างปกปักรักษาคุ้มครอง เด็กๆถูกใจของฝากมากๆเลย ของฝากจากแดนไกลนะคะแม่เด็กๆถูกใจมากนี่ก็แบ่งพี่ๆควานแล้วก็เหลือ ขนมไว้ให้พี่ป๊อปด้วย แล้วก็ให้หมูหมีชิมด้วยก็น่ารักมากๆเลย วันนี้แม่ขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ